ไทยทึ่ง
ตายโคตรคุ้มก็ประกอบด้วยพ่อมึงตาย60ก้อนซุปกระดูก4หมอลับ10คนขึ้นไปเด้อไม่ถึง10คนจะไปกินเด้อมึงจะตายก่อนพ่อมึงเด้อ
อาหารก็น่าทานเจ้าของร้านก็สุดกวนครับสนุกแน่ครับวันนี้กับร้านเด็ดๆที่เราจะพาตระเวนไปรอบรั้วมช.หรือเรียกกันเต็มๆว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ขึ้นชื่อว่าดีที่สุดเป็นอันดับ3ของประเทศครับตั้งอยู่บริเวณเชิงดอยสุเทพก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2507 ครับตามโครงการพัฒนาการศึกษาในส่วนภูมิภาคถือเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของเมืองไทยที่ตั้งขึ้นในเขตภูมิภาคนอกภาคกลางครับแหมเรียกว่าการสอนนี่ก็ดังครับการเรียนก็ดีเด่นนักศึกษานี่ก็แหลมๆทั้งนั้นเลยครับส่วนเรื่องของกินรอบรั้วมช.นะครับแหมมีทั้งหน้ามอหลังมอหรือในมอเองก็เต็มไปด้วยร้านเด็ดร้านดังครับแหมรสชาติถูกปากราคาก็ถูกจังครับ <laughs> มีให้เลือกมากมายแต่ร้านไหนเด็ดสุดต้องไปชม5อันดับที่ชาวมช.พูดตรงกันว่าอร่อยที่สุดครับ มาเริ่มกันที่กาดโก้งโค้งครับหรือตลาดโก้งโค้งตลาดยอดฮิตของชาวมช.ครับตั้งอยู่บริเวณคณะเกษตรนะครับของซื้อของขายนี่เยอะครับแต่ที่เน้นๆคือวิถีชีวิตของคนเมืองเหนือทั้งเสื้อผ้าอาหารเครื่องใช้ไม้สอยส่วนที่เรียกว่ากาดโก้งโค้งนะครับก็เพราะว่าของที่ขายนี่วางอยู่กับพื้นครับบนโต๊ะเตี้ยๆแบบตลาดโบราณครับคนซื้อก็เลยต้องก้มครับจึงเรียกว่ากาดโก้งโค้งครับและถ้าใครจะมาหาอาหารพื้นเมืองคนเมืองเหนือแท้ๆรับแท้ๆละเจ้าต้องมาตลาดนี้ล่ะครับ
ไข่ปลาคือไข่ย่างใบตองไม่ใช่น้ำมันค่ะ แล้วก็ใช้น้ำแต่น้ำมันแล้วก็ใช้ใบตองแตนกระทะเจ้า เจ้าเป็นอาหารเมืองโบราณแต่เจ้าทางเหนือเขาเรียกไข่ย่างใบตองลูกไข่ออก ต้องใช้ไข่ไก่อย่างเดียวถ้าไม่ใช้ไข่ไก่นี่มันจะขาว ย่างให้มันพอดีเสร็จแล้วเราก็ใส่หน้ามันลงไปก็คือใส่ต้นหอมกับเห็ดหอม
หากินยากไหมครับ
หายากเจ้า
จากอาหารพื้นเมืองเรามาต่อที่อาหารเพื่อสุขภาพครับร้านน้ำปั่น Twitter Bike Bender นะครับน้ำปั่นที่คุณผู้ชมเคยทานผมบอกเลยว่าของปลอมครับแต่ถ้าจะทานน้ำผลไม้ปั่นของแท้ต้องมาร้านนี้ครับร้านพี่จิมครับเพราะเขาปั่นจริงปั่นกันเห็นปั่นกันสดๆกว่าจะได้แก้วหนึ่งนี่โอ้ยน่องแทบปูดเลยทีเดียวครับใครซื้อไปนี่อย่าไปต่อราคาพี่เขานะครับเห็นของกินแต่ละอย่างที่ตลาดโก้งโค้งรับรองเลยครับว่าตลาดนี้ ต้องถูกจับตาอยู่ในโปรแกรมสำหรับใครต่อหลายคนที่จะมาเที่ยวเมืองเชียงใหม่ครับแต่ต้องจัดให้ดีๆนะครับเพราะตลาดโก้งโค้งเปิดเฉพาะวันพฤหัสและวันศุกร์แรกของเดือนเท่านั้นครับเปิด 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นในคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ จากคณะเกษตรมาต่อกันที่กาดมาลินหรือมาลินพลาซ่าครับตลาดสุดฮิตของชาวมช.ครับอยู่หน้ามหาวิทยาลัยพอดีเลยครับและร้านที่นักศึกษามช.บอกว่าเด็ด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 ก็ต้องร้านนี้ครับเย็นตาโฟหม้อไฟสุกี้ทะเลเดือดหอยทอดกระทะร้อนครับ นี่ชื่อร้านหรือชื่อเมนูครับจะยาวๆขนาดนี้ครับแต่ชื่อก็บ่งบอกถึงเมนูประจำร้านไว้ครบเลยทีเดียวครับกับเมนูจานร้อนราคาประหยัดที่ชาวมช.ได้อร่อยมานานกว่า7ปีไม่ว่าจะเป็นสุกี้ทะเลเดือดนะครับแหมเด็ดด้วยน้ำจิ้มสูตรเข้มข้นเจ้าของร้านทำเองทุกขั้นตอนน่ากินสมคำร่ำลือจริงๆเลยครับ หรือจะเป็นเย็นตาโฟหม้อไฟนี่ก็เด็ดไม่แพ้กันครับนี่ครับเสิร์ฟในหม้อไฟใบโตครับน้ำนี่เดือดปุดๆเลยทีเดียวครับใครที่เป็นคอเย็นตาโฟเห็นแล้วตาโตแน่นอนครับหม้อโตขนาดนี้เพียง60 บาทเท่านั้นนะครับอุ้ย ใครเป็นแฟน FC ทั้งสุกี้และเย็นตาโฟหม้อไฟต้องมาลองกันที่นี่ครับมาลินพลาซ่าอยู่หน้ามช.เปิดตั้งแต่ตอนเที่ยงถึง4 ทุ่มครับ ร้านเด็ดรอบรั้วมช.อันดับ 3 ครับ Milk On The Rock ครับร้านนมสุดคูลครับที่เน้นสร้างความสนุกในการกินนมครับด้วยการเสิร์ฟแบบแนวๆบรรยากาศแบบร้านเหล้านะครับเอาใจวัยรุ่นที่ชอบดื่มนมครับแถมได้ฟังดนตรีสดสนุกแบบไร้แอลกอฮอล์ครับอีกทั้งยังมีสารพัดเมนูสุดสร้างสรรค์อย่างเช่น Milk Bucket ครับนมสดที่เสิร์ฟมาในถังน้ำแข็งใบโตครับมีให้เลือกถึง 17 รสครับ แต่ถ้าเหมือนที่สุดยกให้อันนี้ครับ honey lemon ครับถ้ายกดื่มใครไม่รู้นี่ต้องนึกว่าดื่มเบียร์ครับแหมทั้งสีสันหน้าตานี่เหมือนจริงๆนะครับแต่มันเป็นน้ำผึ้งผสมมะนาวรสเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ มาร้านนี้ได้บรรยากาศความแปลกใหม่ของการดื่มนมครับได้ปาร์ตี้แบบโอโอ no แอลกอฮอล์นะครับเชิญมาสนุกก็ได้ที่ Milk on the Rock ครับอยู่ที่กาดหน้ามอเปิดทุกวันนะครับ มาถึงร้านเด็ดรอบรั้วมช.อันดับ2ห้ามพลาดก็คือฟั้งกี้ กริลล์นะครับร้านเมนูหม่าล่าหมูปิ้งย่างเสียบไม้ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในเมืองเชียงใหม่ครับหม่านี่ก็แปลว่าชานะครับล่าก็แปลว่าเผ็ดครับหม่าล่าจึงหมายถึงอาหารที่ทั้งเผ็ดทั้งชาครับได้มาจากการผสมของเครื่องเทศหลายชนิดจากทางตอนใต้ของจีนครับโดยเฉพาะเจ้านี่ครับเฮาวาเจียวครับคือส่วนผสมที่สำคัญที่ทำให้เกิดอาการชาในปากครับสำหรับชาวจีนหม่าล่านี่นำไปกินได้กับทุกอย่างเลยทีเดียวครับ ส่วนเมนูเด็ดที่เป็น signature ของร้านฟั้งค์กี้ กริลล์นะครับหม่าล่าซี่โครงหมูครับซี่โครงสดๆวันต่อวันย่างเกรียมๆกรอบนอกนุ่มในครับหวานหอมอร่อยไปจนถึงไส้ติ่งกันเลยทีเดียวเลยครับและที่เด็ดที่สุดขายดีที่สุดก็ต้องนี่ครับหม่าล่าหมู3ชั้นครับ อัตราส่วนระหว่างเนื้อกับมันหมูนี่สม่ำเสมอกันเป๊ะครับส่วนรสชาตินี่ก็โคตรเป๊ะครับไม้ละแค่10 บาทสั่งทานกันทุกโต๊ะนะครับแหมเรียกว่าใครที่ชอบหม่าล่าแนะนำว่าต้องมาลองร้านนี้ครับฟั้งค์กี้ กริลล์นะครับอยู่ถนนห้วยแก้วครับตรงข้ามมหาวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ครับเปิดทุกวัน 6 โมงเย็นถึงตี 2ครับ
เริ่มจากเล็กสุดไปหาใหญ่สุดเด้อบะหมี่หมูแดงแห้งบะหมี่หมูแดงน้ำ40 บาทบะหมี่เกี๊ยวแห้งบะหมี่เกี๊ยวน้ำ45 บาทมีโปรสำหรับคนเดียวคือบะหมี่เกี๊ยวแห้งใส่ไข่ซุปดุ100นิดๆเหลือแค่ร้อยเดียวชื่อว่าคนเดียวก็เสียวได้ใหญ่กว่านี้ก็พ่อมึงตายหมอดับ10 คนขึ้นไปเด้อไม่ถึง10 คนจะไปกินเด้อมึงจะตายก่อนพ่อมึงเด้อกูเอ่ยชื่อเมนูยกมือนับตามมืออย่างเดียวไม่เอานิ้วเด้อ
ยังไม่ต้องทานมันก็มันแล้วล่ะครับแหมกับร้านเด็ดรอบรั้วมช.อันดับหนึ่งแต่ถ้ามีอันดับหนึ่งที่มันยิ่งกว่าที่หนึ่งนี้ครับผมก็ยกให้แกละครับกับซุ้มเฮียหงครับแหมร้านบะหมี่หมูแดงที่มีเอกลักษณ์ด้วย character สุดกวนของเฮียหงนะครับเจ้าของร้านครับด้วยคำพูดสุดกวนแบบเป็นกันเองเรียกว่ากวนมาก็กวนกลับไปครับใช้ภาษาแบบบ้านๆสมัยพ่อขุนเนี่ยแหละครับทำให้ซุ้มเฮียหงครับได้รับความนิยมจากกลุ่มวัยรุ่นชาวเชียงใหม่ครับขนาดร้านนี้ยังไม่เปิดลูกค้านี่ต้องมานั่งรอตากยุงครับต่อคิวกันขนาดนี้เลยครับ แล้วสักประมาณทุ่มตรงทางร้านก็จะเปิดครับนี่ครับได้เวลามาฟังเฮียหงแกทอล์กโชว์กันแล้วครับ แต่ละเมนูบะหมี่ของแกนี่อย่างเช่นโคตรโง่ครับโคตรเหี้ยก็มีครับพ่อมึงตายครับ <laughs> นี่แหมผมไม่ได้หยาบคายครับแต่เป็นชื่อเมนูที่ร้าน จนหลายๆคนนี่ต้องตั้งฉายาให้ร้านนี้นะครับว่าบะหมี่ปากหมาหรือบะหมี่มาเฟียครับนอกจากนั้นครับภายในร้านก็ยังติดป้ายคำต่างๆอย่างเช่นอันนี้ครับแบงค์พันรู้ว่ามีตังแต่กูไม่มีทอนครับ <laughs> หรืออันนี้ถ้ากินดิบไม่ได้ขอร้องอย่าเร่งครับ <laughs> พอเราได้อ่านก็รู้สึกว่าเฮียหงนี่แกก็พูดถูกนะครับนี่นะครับความสนุกของร้านเฮียหงครับ
จริงๆคำว่าพ่อมึงตายเนี่ยมันมาจากไหนมันก็แบบมันก็เป็นอุปทานเฉยๆเฮ้ยพ่อมึงตายใครจะไปกินหมดวะ
ครับ อา
มึงก็พูดธรรมชาติของมึงอยู่แล้วไงพ่อมึงตายพูดธรรมชาติมันก็เหมือนกันเนี่ยไม่ได้ด่าใครไม่อะไรแต่ว่ามันเป็นเฮ้ยพ่อมึงตายใครจะกินหมดวะ
อา เออ
โคตรใหญ่เลยอะไรเงี้ย
อ๋อทำไมต้องให้ลูกค้าเขานั่งรอนานๆแถวยาวไปนู่นเลยอะ
ไม่ใช่ให้รอนานมึงมาก่อนเวลาเอง
อา
กูเปิด1 ทุ่มมึงมา6 โมงเย็นมึงรอเองชั่วโมงนึง
ความกวนนี่สุดยอดครับแต่สุดยอดกว่าก็คือบะหมี่ของเฮียหงครับที่มีให้เลือกหลากหลายเมนูนะครับนี่ครับแต่ที่ขายดีคนสั่งเยอะก็ต้องนี่ครับพ่อมึงตายครับ <laughs> เอาอีกแล้วครับใช้บะหมี่ถึง60ก้อนครับเหมาะกับ10คนขึ้นไปและเมนูใหม่ล่าสุดนะครับยิ่งกว่านั้นคือซูสุกติครับโอ้โหชื่อแม่ใช้บะหมี่ถึง70ก้อนนะครับไข่ออนเซ็น15ฟองเหมาะกับ15คนขึ้นไปครับ นอกจากความอลังการแล้วก็เรื่องคุณภาพความอร่อยของร้านเฮียหงนี่ทุกคนยกนิ้วให้ครับเพราะแกใช้บะหมี่ไข่อย่างดีครับเกี๊ยวคำโตหมูแดงเป็นชิ้นใหญ่ครับใส่แบบไม่นับชิ้นนะครับราดน้ำซอสหมูแดงรสเข้มข้นสูตรเด็ดไม่เหมือนใครอร่อยได้แบบไม่ต้องปรุงรสครับเสิร์ฟพร้อมซุปเล้งกระดูกก้อนโตครับอร่อยจนลืมความกวนของเฮียหงกันไปเลยทีเดียวครับ Made in Thailand ก็ต้องขอ confirm นะครับว่าเฮียหงแกเป็นพ่อค้าที่ขายบะหมี่กวนที่สุดตั้งแต่เราเคยเจอมาสนุกสนานได้ที่ร้านเฮียหงกันได้นะครับที่ลานประเสริฐแลนด์เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ 1 ทุ่มตรงถึงตี 1ครับ ร้านเด็ดตอนต่อไปครับเรายังอยู่กันที่เชียงใหม่ชัยเมียงครับนี่จะไปตะลุยกันแบบ slow life ตอนย้อนตะตอนย้อนกันแน่ แถวซอยวัดอุโมงค์ครับอีกหนึ่งย่านยอดสุดฮิตในเชียงใหม่ที่ห้ามพลาดครับแต่ละร้านแต่ละจานนี่จัดสวยเวอร์วังแบบนี้ใครจะกล้ารับประทานครับเนี่ย
ไทยทึ่ง